จึงเที่ยวปนเที่ยวจี้ ผมปนทั่วไทยเอาปนไปทุกที่ ถึงจะมองกี่ก็เสียง นักกองโจร ถูกคำจุน นะคือท่านขุน ที่หน้า เรามีสมญา ว่าฟ้าฟ้าถ้าได้ยึดอำนาจ ไม่เสี่ยง โจรชั่วพวกคนนามเราขุนโจรฟาลัน มีเจ้านายหมายมัน ผมชอบโรมรันไม่เลี่ยง เราในนามฟ้าสถาน ก็มีสันดานดุร้ายเราชอบคนจีขอเปิดใจ จะใกล้หรือไกลไม่เกี่ยง นี่เป็นผู้ คุมลูกน้องได้เป็นถึงสองหัวหน้า เราเป็นจอมโจรชอบคนฆ่าใครคิดมาฆ่า ตายเกลี้ยง
ตลอดมือกฎหมายนี่ก็หลายมือนี่ทะลึ่งดึง ปนดะ ไม่แกงไม่กิ่งเอาเหมือนอหิงตะกะเอาถึงตายผมก็ยังไม่เกี่ยง เหมือนองคุรี ที่มีรอยอาคา แล้วก็ลอย นิ้วเลียง
เฮ้ย
พระองค์ท่าน
ไอ้สมุนโจรกูทุกคน วันนี้กูมาหาพวกมึงกูมีงานให้พวกมึงทำว่ะ
งานอะไรพระเจ้าของพระองค์ท่าน
ใช่
ใช่พระเจ้าค่ะ
แต่กูบอกพวกมึงไว้ก่อนเลยด้วย ถ้าหากงานนี้พวกมึงทำสำเร็จแล้วก็ จะได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยกัน
โอ้โห
งานอะไรพระเจ้าของพระองค์บอกผม
รีบบัญชามาเถิดพระเจ้าค่ะ
งานนั่นคืออยู่ว่า ให้พวกมึงทั้งหมด ปลอมตัวเป็นขุนโจรกฤษณะ เข้าตีเมืองกษัตริย์ศรีรัตนา ถ้าหากแม้ว่าใคร ตัดหัวกษัตริย์ศรีรัตนามาให้กูได้แล้วก็ กูราชมานพ จะมีรางวัล ให้มันผู้นั้นยังงาม
รับด้วยเกล้า
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
นี่ผมมีทิฏฐิจีป้าค่ะปนไปทั่วประเทศไทย ปนแล้วไม่ดับตำรวจก็จับไม่ได้ปนแล้วเราก็หายลองคน นี่ถ้าปนสำเร็จ เสร็จธุระเดี๋ยวจะหาจำบักแก้บน
นี่ครับมีที่ไหนบอกด้วย